ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระไหม มันไม่ใช่สาระ มาพูดถึง ประสบการณ์โดยตรงของผมเกี่ยวกับ Tractor BOYz เลยดีกว่า เพราะว่า รู้สึกว่ามัน เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมาน่าจะเป็นล้านแล้วแหละสำหรับผมนะครับสำหรับเรื่องของรถแทรกเตอร์นะฮะเรื่องของรถแทรกเตอร์มีได้ก็ย่อมมีเสีย ขายรถได้ตังค์ก็ย่อมมีขายรถแล้วเสียตังค์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของ อาการทำรถแทรกเตอร์ หรือการค้าขายทุกประเภทนะครับ อาจจะมีได้มีเสีย แต่บทเรียนหลากหลายต่างๆ นานาที่ได้เจอกับตัวนั้น มันก็ทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน มันก็เหมือนวัคซีนนะทุกคน มันก็เหมือนวัคซีนที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในการ ที่จะเผชิญต่อไปในอนาคตและทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกกับรถแทรกเตอร์นะครับ อ่าและคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าถึง เรื่องของนี่แหละ ล่าสุดขายรถไปครับขาดทุนเป็นแสน ขาดทุนเป็นแสนจริงๆผม confirm การันตีว่าผมขาดทุนเป็นแสนจริงๆสำหรับการขายรถคันนี้นะครับผมจะไม่โทษใครผมโทษแค่ตัวเองคนเดียวที่ มันทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับเท้าความกันก่อนดีกว่าจุดเริ่มต้นของผมที่ขายรถแทรกเตอร์เนี่ยผมจำได้เลยเมื่อปี นานมาแล้วอ่ะน่าจะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบ อ่าประมาณห้าสิบห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบหกประมาณนี้ทุกคน อ่าผมขายรถแทรกเตอร์คันแรกที่ก่อร่างสร้างตัว Tractor BOYz ขึ้นมาคือผมไปได้รถแทรกเตอร์มาหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้า แอล สองพัน จำติดตราตรึงใจมากๆแล้วผมซื้อมานะซื้อมาในราคา แปดพัน บาทเท่านั้นคันนี้ ผมขายไปในราคา สามหมื่น บาทเป็นรถแทรกเตอร์ แอล สองพัน พร้อมเครื่องตัดหญ้านะครับ ด้วยความที่ผมไม่มีประสบการณ์ในการขายรถเลยและมีประสบการณ์การค้าขายรถมือสอง ประมาณนี้ ผมก็เลย ขายกับคนที่มาซื้อไปในราคา สามหมื่น เฮ้ยซื้อมา แปดพัน ขายได้ สองหมื่นสองพัน มันก็ต้องกำไรดีวะกำไร สองหมื่นสองพัน ใช่ไหม แต่บังเอิญครับด้วยความปากเร็วของผมผมบอกเขาว่าผมรับประกันเครื่องยนต์ รถอายุอะ สามสิบปีทุกคนรถอายุสามสิบปีผมไม่เสือกไปรับประกันเครื่องยนต์ด้วยความที่มันเป็นเด็กอะตอนนั้นผมน่าจะอายุยี่สิบตรงกลางอะ อายุยี่สิบกลางๆอะตอนนั้นอะ แล้วโอ้โห รถพังสิครับเครื่องพังด้วยความเราแม่งแบบเป็นคนที่แบบว่าขายไปแล้วพูดอะไรแล้วแม่งต้องคำไหนคำนั้นด้วย บอกว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวผมรับผิดชอบเครื่องให้ผมสั่งเครื่องเก่าญี่ปุ่น ครับด้วยความไม่รู้อะไรเลยสั่งเครื่องเก่าญี่ปุ่นให้เขาใช้ในราคา สองหมื่น กว่าบาท <laughs> ขาดทุนครับขาดทุนเน็ตๆเลยนี่คือคันแรกคันแรกแล้วก็ประสบการณ์ก็คือขาดทุน ของผมเลยสำหรับการค้าขายรถแทรกเตอร์ มือสองครับตอนแรกกะเนาะๆละ สองหมื่นสองพัน กำไรกำไรสามเท่าสองเท่าตัว โดนไปซะคือทั้งขึ้นทั้งล่องขาดทุนเลยครับคันนั้นก็เป็นประสบการณ์ให้ทำให้รู้ว่า รถมือสองแม่งควรตามสภาพอะทุกคน ควรตามสภาพนะ เราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันจะเป็นอะไรถึงแม้เราจะเซียนแค่ไหนนะปัจจุบันเราจะเซียนแค่ไหนแม่งข้างในเราก็ไม่รู้อยู่ดีเราอาจจะดูได้ผิวเผินในเบื้องต้นนะครับ เคสต่อมานะฮะหลังจากนั้นผมก็เริ่มค้าขายรถแทรกเตอร์มือสองด้วยดีนะครับด้วย ขายผมจะจำเฉพาะคันที่ผมมีประสบการณ์ที่แบบว่า มีอะไรที่บอกว่ามีความผูกพันกับมันนะอันที่สองนะทุกคน น่าจะจำได้ว่าเป็นลูกค้าของท่อมกระบี่ซื้อรถฟอร์ดกับผมไปนะครับครั้งแรกแกมาดูรถกับผมนะ รถฟอร์ด ห้าพัน แล้วแกบอกว่าเออรถสวยก็ได้ไปได้ค้าขายกันหนึ่งคันคันได้กำไรมาหมื่นกว่าบาทไม่ใช่กำไรเขาเรียกว่าค่านายหน้า สมัยก่อนเป็นกินค่านายหน้าถ้ามากกว่าเพราะว่าตอนนั้นเงินมันยังไม่มี เงินตอนนั้นเงินหลักหมื่นผมก็เครียดที่หายแล้วทุกคนเมื่อก่อนสมัยเนี้ยสมัยนู้นน่ะเงินหลักหมื่นผมโคตรเครียดเลยสมัยก่อนโอ้สี่หมื่นเอาตังค์มาจ่ายยังไงนะติดหนี้เขา ปัจจุบันไม่ต้องพูดถึงตัวเลขครับ เยอะกว่านั้นเยอะเยอะกว่านั้นเยอะมากๆด้วย แล้วก็พอมาซื้อคันที่สองผมก็ด้วยความที่ประสบการณ์ผมก็น้อยแหละผมดูรถให้เขาโอเคสภาพภายนอกสวยทำสีมา แต่ทีนี้ลูกพอไปส่งถึงบ้านลูกค้าปุ๊บเท่านั้นเพราะลูกค้าไว้ใจคันแรกละ ว่าผมดูแลสวย พอมาคันที่สองปุ๊บโอ้โหมาเลยจ้าเครื่องปะมาครับเสื้อเครื่องแตกผมก็ไม่เห็นตรงจุดนี้นี่ก็เป็นข้ออีกจุดหนึ่งที่ว่าให้ผมรู้ว่าเวลาเราไปซื้อรถแทรกเตอร์มือสองเราต้องดูด้วยว่าตรงไหนมีเชื่อมปะอะไรที่เป็นหนักๆหรือเปล่าจัดไปจ้ะหนักๆจุกๆเจ็บๆคันนั้นคือด้วยความที่ลูกค้าก็เห็นเราเป็นวัยรุ่นทำกินเขาก็เลยโอเคไม่เป็นไรราคาเหมาะสมอยู่ซื้อเก็บไว้ครับผมคันนั้นผมก็ได้กำไรมาได้ค่าคอมมาน่าจะหมื่นกว่าบาทอีกเหมือนกันนะครับ ทีนี้ อีกอันนึงผมไปซื้ออันนี้เป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรทำคิดย้อนกลับไปแล้วไม่ควรทำมากๆนะ ผมซื้อผมขับรถไปเมื่อก่อนผมจะมี Big M แก่ๆอยู่คันนึง Big M ตอนเดียวแก่ๆอยู่คันนึงแล้วก็แต่งเครื่องมาแบบเต็มเต็มเหมือนกัน แต่งเครื่องมาเต็มเลยแหละแล้วก็ ขับรถไปชุมพรเห็นรถจอดอยู่ข้างทางเป็น L L สิบแปดศูนย์สอง ดี ที ประมาณนี้ แล้วมีอุปกรณ์ก็คือตัวรถ ตัวรถเครื่องตัดหญ้าแล้วก็เทรลเลอร์ใช่ไหม ผมก็ทุกรถ ลูกค้าก็ซื้อในวันนั้นแหละเพราะว่าราคามันถูก ผมจะมีเว็บอยู่เว็บหนึ่งที่ผมขายรถประจำก็คือเว็บ Truck to Hand ของพี่เสือ ผมจะขายรถเมื่อก่อนสมัยโน้นผมจะลงกับ Truck to Hand นี่แหละลงหลายๆคันหลายคันมากเมื่อก่อนโอ้ยลงน่าจะ หลายสิบคันอะเมื่อก่อนนะ แล้วก็ไปขาย ตอนนั้นผมออกจากชุมพรน่ะลูกค้าที่ซื้อรถวันนั้นน่ะคือ โพสต์ปุ๊บคนซื้อปั๊บ ห้าโมงเย็นขับรถจากชุมพรไปถึงพัทลุงอ่ะไปถึงเขาชัยสนพัทลุงอ่ะทุกคน จน ประมาณตี ตีสามได้ถึงบ้านลูกค้าทุกคน พอตีสามนี่เราไม่ไหวเราง่วงนอนเราอะไรแล้วเทรลเลอร์เราลากเทรลเลอร์มาด้วยเราขับเร็วไม่ได้ก็ต้องไปซื้อไฟมาเป็นไฟกระพริบที่ใส่ถ่านติดตูดเทรลเลอร์ไปแล้วก็ลากยาวๆไปส่งที่ พัทลุงเขาชัยสน แล้วก็คันนั้นไม่ได้กำไรสักบาทกำไรของผมสุทธิอยู่ที่ตัวเทรลเลอร์ที่ผมจะลากกลับบ้านวันนั้น ลากกลับร้านวันนั้นแล้วก็สุดท้ายแล้วผมขายเทรลเลอร์นั้นรายได้ในราคา แปดพัน บาทแต่ทีนี้จุดของมันคือผมแม่งยังเสือกทะลึ่งอะครับจากเขาชัยสนไปท่าศาลานครศรีธรรมราชอีก กว่าจะถึงบ้านประมาณ เอ่อเกือบหกโมงเช้าอ่ะแล้วง่วงก็ง่วงทำไมไม่นอนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเกิดแม่งวูบหลับในขึ้นมาแล้ว มีเกิดอะไรอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่คุ้มกันกับกำไรแค่ แปดพัน บาท แล้วก็ หักลบทุกอย่างแล้วอ่ะผมเผลอๆค่าใช้จ่ายทุกอย่างค่าเดินทางค่ากินระหว่างทางผมว่าน่าจะเหลือประมาณสัก สองพัน บาท สามพัน บาทกำไรผมคันนั้นอ่ะแล้วเอ๊ะ แค่นี้ก็เอาแล้วเหรอวะกำไรเมื่อก่อนแบบว่า เงิน สามพัน สามพัน เมื่อก่อนผมก็เอาแล้ว ในหน้าขายรถพันกว่าบาทเมื่อก่อนด้วยความเป็นวัยรุ่นเราไม่ค่อยได้จะจับเงิน สักเท่าไหร่เมื่อก่อนค่าแรงเงี้ยทำงาน แรงงานวันหนึ่งอยู่ประมาณสัก ตอนสมัยมหาลัยนะวันหนึ่งอยู่ห้าร้อยนี่ก็บุญแล้วเมื่อก่อนอ่ะ ทำงานค่าตัวไปถ่ายละครเงี้ยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเงี้ยครับ ดีๆหน่อยก็วันละสองสามพันเงี้ยอันนั้นนะบางครั้งแต่ตอนสมัยมาทำงานปุ๊บเราเห็นว่าเออเอ้ยเราก็ก็แค่ขับรถเฉยๆว่าเงินพันกว่าบาทแล้วก็เอาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย นะ มันก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่ทำอยู่ในตอนสมัยวัยรุ่นหลายๆคันเริ่มที่แบบว่ามีคนติดต่อมาฝากขายหลายๆคันเข้าก็ทำให้เรารู้ว่ารถแทรกเตอร์มือสองหรือรถมือสองแต่ละยี่ห้อเราควรจะดูยังไง มันสมควรจะขายที่ราคาเท่าไหร่ถึงจะไปเร็ว หรือสมควรจะขายราคาที่เท่าไหร่ที่จะสามารถซื้อเก็บได้อย่างเงี้ยครับแต่มาเข้าเนื้อหาที่มันโดนรถคันล่าสุดเนี่ย คือ อ๋อผมปกติผมซื้อรถผมต้องไปดูรถใช่ไหมครับแต่คราวนี้ผมไปซื้อรถแล้วผมไม่ได้ไปดูรถ ความนรกก็เกิดขึ้น ซื้อรถไม่ไปดูรถความนรกแม่งเกิดขึ้นแน่นอนโอ้โห ยับเยินเลยครับผมต้องเอารถเข้ามาซ่อมเอามาเก็บงานแบบ เก็บไปแบบเป็นแสนอ่ะทุกคนเฉพาะค่าอะไหล่แสนกว่าบาทอ่ะสองแสนได้อ่ะล่าสุดผมว่าเกือบสองแสนแหละแล้วทีนี้ขายในราคาที่แบบว่ามันขาดทุนหนึ่งคือขาดทุนดอกเบี้ยด้วยดอกเบี้ยธนาคารที่ผมต้องเอาเงินไปลงนั้น หกแสนเจ็ดแสนเงี้ยผมเอาไปลงตรงนั้นดอกเบี้ยธนาคารอีกต่อเดือนเท่าไหร่แล้วรถค้างเติ่งมาโอ้โหโคตรนาน แล้วด้วยความปากพล่อยอีกเมื่อตอนคันที่แล้วคันแรกที่ผมพูดถึงใช่ไหม แอล สองพัน คือผมบอกว่าอ่ะรถพร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถพร้อมใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมุมมองของผมก็คือเอาไปมันก็ใช้ได้แต่ลูกค้าคือ รถมันต้องร้อย ทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นละเอ้าโอเคกูพูดอะไรไปแล้วกูต้องรักษา ผมก็เออมา เอาไป ฝากตังค์ทิ้งไว้เขาอีกแสนหนึ่งให้เขาเอาอะไหล่ไปเอาไปซ่อมเอาไปนู่นนี่นั่นให้เสร็จเรียบร้อย เอาไปให้มันเสร็จเอาให้มันจบตามที่เขาสบายใจถือว่าคันนี้คือบทเรียนครั้งที่แพงมากๆของผมที่ แสนกว่าบาทบอกเลยคันนี้ผมจนผมแบบผมแบบโอเคลูกค้าจะอะไรก็ได้แล้วแต่เถอะลูกค้าอะไรก็ได้ ขอให้มันเสร็จแล้วลูกค้ารับรถไปเถอะผมแบบโอเคช่างมันเถอะขาดทุนละยังไงก็ขาดทุนเอายังไงก็ ไม่ได้ตังค์แล้วแหละคันนี้ปล่อยมันไปครั้งหน้าจะไม่ต้องทำอีกครั้งหน้าไม่เอาแล้วแบบนี้ ผมไม่โทษลูกค้า อันนี้ผมจะไม่โทษลูกค้าผมโทษตัวผมเองที่ว่าผมมัน มัน ปากเร็วข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองคือไม่ไปดูรถเองข้อสามคือ ข้อสามก็นั่นแหละครับมันก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายของเราด้วยอีกในมุมหนึ่งจริงๆรถแทรกเตอร์ทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้ก็ ก็เพราะรถแทรกเตอร์มันอาจจะมีได้มีเสียนั่นแหละนะทุกคนนี้คลิปนี้มาเล่าเล่าบ่นๆว่าเออ ขาดทุนเป็นแสน แขนไม่ได้จับ <laughs> มันก็ผ่านพ้นมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละแล้วก็มาเล่าตอนแรกก็ทำใจไม่ค่อยได้หรอกตอนหลังก็โอเคมัน ผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้วขอให้มันผ่านไปก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนของตัวเองที่ จดจำไว้ครับจะได้ไม่ต้องทำอีกนะฮะใครสนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์มือหนึ่งครับสามารถติดต่อได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้ด้วยนะฝากอุดหนุน Tractor BOYz ด้วยนะครับเพื่อให้ Tractor BOYz ได้บอกว่าได้เงินคืนไอ้ตรงที่ผมเสียไปแสนหนึ่งนั่นน่ะ เนี่ยโอ้โหพูดไปแล้วแม่งแบบ sad อะทุกคน มัน sad มากจริง sad มันแบบโอ้ยจุกอะจุกจริงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากนิวฮอลแลนด์สายใต้ด้วยให้ผมได้เงินคืนมาจากการขาดทุนแสนนั้น